สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านชั้นเดียวนะครับเนาะแบบบ้านหลังนี้เป็นทรงปัญญานะครับมุงหลังคากระเบื้องคอนกรีตนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี แพ็ค หรือแผ่นเรียบนะครับหรือแผ่นชิดนะครับผมสามารถมุงกระเบื้องได้นะครับผมเนาะตัวนี้นะครับผมเนาะ แบบบ้านวัชรินทร์นะครับแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านวัชรินทร์นะครับผมเนาะเป็นแบบบ้านชั้นเดียว หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ตารางเมตรหน้าบ้านกว้าง สิบสองจุดห้า นะครับผมเนาะเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่ สิบสองจุดห้า แล้วก็เสาหน้าบ้านนะครับด้านหน้าเลยนะครับจนถึงด้านหลังตรงนี้นะครับอยู่ที่ เก้าเมตรห้าสิบ นะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ตารางเมตรฐานบ้านตรงนี้สูงอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเนาะเบอร์ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมพามาไล่เรียงในทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะครับผมเนาะไปพร้อมๆกันนะครับค่อยๆดูไปพร้อมๆกันเนาะ บ้านหลังนี้เป็นทรงปัญญานะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นงานตกแต่งหินทรายนะครับออกสีเปลือกไข่นะครับผมเนาะตรงนี้ส่วนสำหรับสีนะครับก็พี่ๆสามารถเปลี่ยนแปลงตามที่เราเลือกสีได้นะครับว่าเราสร้างเสร็จแล้วเราจะทาสีอะไรนะครับสีตัวนี้เป็นสี reference นะครับผมเนาะที่ผมใส่ไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีฟ้าสีเทา เทาท้องฟ้านะครับก็สามารถทาได้นะครับผมเนาะสวยเหมือนกันนะครับผมเนาะตรงนี้ หน้าบ้านตรงนี้จะเป็นบานหน้าต่างแบ่งสี่นะครับผมเนาะเป็นแบ่งเป็นสี่ช่องตรงนี้เป็นบานเลื่อนสลับนะครับแบ่งสองนะครับนี่เป็นบานกระทุ้งนะครับผมเนาะตรงนี้จะเป็นบานสลับเหมือนกันนะครับ แบบบ้านวัชรินทร์นะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับหนึ่งห้องครัวนะครับแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านตรงนี้ด้วยนะครับบันไดสามขั้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดหลังคาออกแล้วก็ให้พี่ๆนั้นได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับแบบแปลนเนาะ อ่าตรงนี้นะครับ ผมเปิดหลังคาออกมาให้ดูแล้วนะครับเนาะตัวนี้ห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามนะครับห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำสองห้องครัวนะครับพร้อมซิงค์ครัวแล้วก็ห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีหนึ่งระเบียงนะครับผมเนาะตรงนี้อ่ะ ผมพาตั้งแต่ขึ้นบันไดไปเลยนะครับตรงนี้ นี่เป็นบันไดสามขั้นฐานบ้านสูงอยู่ที่หกสิบเซนนะครับตัวนี้เป็นบันไดโชว์นะครับอันนี้เป็นเสาตกแต่งนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ แบ่งสี่นะครับซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับผมเนาะตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ สลับภายในนะครับเดินเข้ามาเนาะก็จะเจอกับห้องโถงนะครับห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับห้าเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับผม ระดับฝ้าภายในนะครับทำสูงได้ถึงสามเมตรห้าสิบเลยนะครับผมเนาะตั้งแต่สามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบสามารถเลือกใช้กันได้นะครับผมเนาะที่ผมแนะนำก็อย่าต่ำกว่าสามเมตรนะครับฝ้าภายในนะครับผมเนาะตรงนี้ ผมพาไปดูห้องนอนที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงไหนประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับเปิดเข้ามานะครับ ห้องนอนที่หนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเจ็ดสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับมีหน้าต่างทั้งหมดสองด้านสองบานนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นบานแบ่งสี่อันนี้เป็นบานแบ่งสองนะครับส่วนหัวเตียงนอนนะครับพี่ๆสามารถหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังสามารถหันได้ตามใจชอบนะครับเวลาตกแต่งบ้านนะครับเนาะตรงนี้อ่ะ ไปดูห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองก็มีขนาดเท่ากันกับห้องนอนที่ หนึ่งนะครับผมเนาะตรงนี้เนาะ เปิดประตูเข้ามานะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผมมีหน้าต่างทั้งหมดสองด้านสองบานนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับตรงนี้เนาะ ก็จะมีบานแบ่งสี่แล้วก็แบ่งสองนะครับอ่าไปดูห้องนอนที่สามนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับเปิดประตูเข้ามานะครับ จะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรเจ็ดสิบห้าแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบมีหน้าต่างทั้งหมดสองบานสองด้านนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สองนะครับผม โดยรวมโดยสรุปแล้วนะครับห้องนอนทั้งสามห้องมีขนาดที่เท่ากันนะครับผมเนาะนอนหนึ่งนอนสองและนอนที่สามนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผมเนาะไปดูห้องน้ำนะครับเนาะห้องน้ำที่หนึ่งและห้องน้ำที่สองมีขนาดเท่ากันเหมือนกันนะครับแค่มันจะอยู่คนละฝั่งนะครับซ้ายแล้วก็แล้วก็ฝั่งขวานะครับผมเนาะเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับ อ่างล้างหน้าชักโครกนะครับสายฉีดชำระนะครับอันนี้ก็เป็น ฝักบัวแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนะครับอันนี้มีราวแขวนผ้าให้นะครับจะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับเนาะเดินเข้ามาในห้องน้ำนะครับจะพื้นจะดิบลงนะครับห้าเซนนะครับส่วนอาบน้ำก็จะดิบลงไปอีกห้าเซนนะครับผมเนาะก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งอยู่หนึ่งบานนะครับก็จะกระทุ้งจากล่างขึ้นบนนะครับผมเนาะปูกระเบื้องเต็มนะครับ ส่วนห้องนอนเฮ้ยพูดผิดนะครับผมไปดูห้องน้ำที่สองนะครับผมเนาะอ่ะเข้ามานะครับก็เหมือนกันนะครับแค่จะอยู่คนละฝั่งนะครับสลับซ้ายสลับขวานะครับขนาดเท่ากันเลยนะครับ ขนาดของห้องน้ำนะครับผมลืมบอกไปเนาะห้องน้ำนะครับ จะกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับลึกอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรสี่สิบนะครับทั้งสองห้องนะครับมีขนาดเท่ากันนะครับโซนเปียกโซนแห้งนะครับดิบลงอย่างละห้าเซนเหมือนกันปูกระเบื้องฝาผนังเต็มนะครับผมเนาะ อ่ะ ผมพาไปดูห้อง ครัวนะครับผมห้องครัวนะครับมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผมตัวนี้เป็นซิงค์ครัวนะครับมีอ่างซิงค์แล้วก็บานซิงค์นะครับผนังกันเปื้อนตรงนี้มีให้นะครับมีหน้าต่างทั้งหมดสองด้านสองบานนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับตรงนี้จะเป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับก็จะเจอกับบันไดสามขั้นนะครับตรงนี้เนาะ นี่คือส่วนประกอบของแบบบ้านวัชรินทร์นะครับ เบอร์ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้ดูเช่นเคยนะครับแบบบ้านที่ผมรีวิวจะเปิดหลังคาแล้วก็ให้เห็นโครงสร้างโครงหลังคาด้วยทุกหลังนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผม นี่นะครับตัวนี้จะเป็นโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านวัชรินทร์นะครับมุงหลังคากระเบื้องคอนกรีตนะครับตรงนี้นะจำไว้นะครับผม สามารถมุงหลังคา เมทัลชีทได้นะครับลอนคู่ได้นะครับแต่ก็ต้องแจ้งผมก่อนนะนะครับผมว่าจะใช้อะไรนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเสาหล่อกับที่นะครับจะไม่ใช่เสาสำเร็จนะครับผมเนาะบ้านหลังใหญ่นะครับแล้วก็สเปคค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดปิดให้ดู ทีละตัวทีละตัวนะครับว่าส่วนประกอบของโครงสร้างหลังคานั้นมีอะไรบ้างนะครับผมเนาะ มาที่ชิ้นแรกเลยนะครับ นี่คือเหล็กอาเซนะครับอาเซจะวางอยู่บนแผ่นเพจแผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสานะครับตรงนี้เนาะ เหล็กอาเซถักตามนี้เลยนะครับตามแบบนะครับเนาะตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับ พอสร้างอาเสเสร็จนะครับ ก็จะมาติดตั้งดั้งนะครับผม นี่เป็นดั้งโครงหลังคานะครับ พอติดตั้งดั้งก็ติดตั้งอกดั้งตามมานะครับ พอติดตั้งอกดั้งนะครับ ก็จะมาติดตั้งสันตะเข้นะครับเนาะตรงนี้นะครับ พอติดตั้งสันตะเข้นะครับ ก็มาติดตั้งจันทันนะครับผมเนาะพอติดตั้งจันทันก็ติดตั้ง ตะเข้รางนะครับผมเนาะตรงนี้นะ นี่นะครับผมนี่คือเรียกตะเข้รางจะค่อนข้างสับสนวุ่นวายนิดนึงนะครับผมเนาะสำหรับแบบบ้านทรงปัญญานะครับผมเนาะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับพอเราดูแบบ สาม ดี ออกเราก็จะดูแบบ สอง ดี ออกนะครับผมแบบ สอง ดี ก็ก็จะเป็นรูป สาม มิตินะครับ ผู้หญิงดูได้นะครับ ผู้ใหญ่ดูดีนะครับ ส่วนเด็กก็รู้ว่าเป็นแบบบ้านนะครับผมสีสันสวยงามนะครับ จากนั้นเนาะ ตัวต่อไปนะครับก็จะมาติดตั้ง อกรับจันทันนะครับ คือตัวนี้นะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ติดตั้งแปหลังคานะครับอันนี้เรียกว่าแปหลังคานะครับ จากนั้นก็ติดตั้งเชิงชายนะครับ เนาะติดตั้งเชิงชายนะครับ ก็มาติดตั้งนี่กระเบื้องนะครับ ติดตั้งครอบสันนะครับ นี่นะครับผมนี่เป็นส่วนประกอบโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านวัชรินทร์นะครับผมเนาะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหมุนดูให้ดูทีละจุดทีละจุดอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเนาะไม่ว่าจะงานจริงหรืองาน สาม ดี นะครับเหมือนกันนะครับ ถักหลังคาตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมแบบบ้านผมในทุกๆคลิปเลยนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม พี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกคลิปจริงๆนะครับผมเนาะต้องขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ